ปัดไปซอกคอมันขาวมาก
ไป
เอา จะเปิดเป็นนกเด้อทั้งอยู่ที่เป็นปลายเด้อ
ซอกคอมันขาวมาก
น้ำ กูยังไม่อาบน้ำเลยนุก โอ้ยกูเหม็นจะของ มูเจ้าก็ได้ฟังฟังฟัง ดูปะ กูได้ยิน
ไอเบสเบ้า
ปิดเอียร์ทำไม ปิดไว้
โอ้ เรามีความสุขจริงๆเล้ย
โอ
ตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันมา
เราก็เหมือนกันล่ะนุก
เราเคยคิดนะเราอยาก
โอ้ บรรยากาศมันได้จริงๆเลยนุก
ยิบ
ก้มต่ำลงไปอีกนุกนิดนึง ก้มต่ำลงไป โอ้ยกูคิดเห็นปอบไม่ใช่สาเนี่ย
ขุนช้าง
คุณสร้างแล้วนี่
นุกก้มต่ำลงไปอีกนุกก้มต่ำลงไปอีกนั่นแหละนุก
โอ้ย
เบ้าขาด
กางเกงแตกนุก
โอ้ย
โอ้ย
ข่าวดัง
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยอย่านะ
ซาวมาดนตรีมาจ้ะ
เฮ้
เอ๊
จังสันเบิงโฮลาฮบ เฮ้เฮ้ พาม
เฮ้ มันเป็นนี่ยังเขาคือกอดกัน จับมือฮอดกันมองหน้ากันจับมือฮอดกันมองหน้าฮอดกัน เอ สีขี่ล่างแล้วบักเตียของกู สีเกีย
เดี๋ยวเขาว่าอะไรนะ
อะไรอะไร ขี่ไม่ได้ มันหนัก
เป้าจะแตก
เป้าแตกจะขี่ไปจะอ๋อจะกอดแทน
ฮะ อ๋อ
เดินไปห้องเราดีกว่านุกไปว่าไปห้องเราดีกว่า ห้องเราอยู่ทางขวานะ โอ้ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนสวัสดีพี่น้องประชาชน
โบกมือ
อ๋อเอาไหมเอาไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตกใจ
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย อีก20 นาทีอย่าเพิ่งอย่าช้าอย่าเร็วอีก20 นาที เล่นไปก่อนเล่นไป
นิดอะไร ใจ
ผมมียศเป็นตำรวจทหารและมีเงิน
ผม ยศ อ๋อเป็นพล
ครับ ผมเป็นนายพล
พลเอก
โอ้ยบักสนมเอ้ยไปเถอะ
เฮ้ยถ้าแวะเข้าห้องเมื่อกี้เก็บค่าถุงยางให้กูด้วยนะ
เออ
ในวันนี้ กูพากต่อไม่เป็นไม่ไป
โอ้
โอ้โห
หนังไทยมาก
เขาเรียกว่าสะดุดรัก
สะดุดรักฉากละครไทยเหลือเกิน
ใช่
ขอบคุณมากไป
พระเอกได้ล้างมือ ก่อนที่พระเอกมือล้มไปเมื่อกี้ เลยถามน้องมือว่า
กดเนี่ยมันถือมือนะ
มันโดนไหมนะมือน่ะ
เดี๋ยวน้ำพุ่งออกเมื่อกี้กูนึกภาพเลยว่ะ
อ๋อภาพแบบล้างมือน้ำประปา
มันเหมือนอะไรน้ำอะไรพุ่งๆอะไรอย่างนี้แหละ
ไม่ไปนะ ให้ไปน้ำแตกออกไป
ล้างมือด้วยนะ ระวังโควิดด้วย เธอฉันปวดแขนเธอสูงกว่าฉัน
มาทางนี้
แล้วมาอยู่ที่ตรงเต๊ะนั่งเมื่อกี้นี่แหละเพราะว่ามันไม่มีที่ไปแล้ว
ณ คฤหาสน์แห่งนี้ มีเจ้าชายกับเจ้าหญิงคู่หนึ่ง เขาเดินหาอะไรกิน เขาจับมือกัน แม่งโคตรมีความสุขเลยป้า
คนช้างมาอีกแล้ว
ขุนช้างก็ละมา
บักซากไม่อีกละณขณะตอนนี้ไปโอ้เราเล่นเปียโนให้เธอฟัง พร้อมไหม โอ้โห มึงกอดกูทำไมไป โอ้